สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา OneLaBong ด้วยกันนะครับผมวันนี้จะเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะฮะ จะมาเขียนเพลงฮิปฮอป old school กันนะครับผม พวกเรามีกันอยู่ สี่ คนนะครับผมให้เขียนเพลงฮิปฮอปคนละ แปด บาร์นะครับผมนะภายในเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับผมนะให้ทุกคนใน สี่ คนนี้นะครับผมนะอ่าเล่าเรื่องนะครับผมเล่าเรื่องอะไรก็ได้นะครับผมเขียนสไตล์ตัวเองนะครับผมนะอ่าสื่อความหมายคนละอย่างกันและเอามาเข้ากันในเพลงเดียวนะฮะคนละ แปด บาร์นะพบกันแน่นอนเราไปดูว่าแต่ละคนสไตล์การแต่ง rhyme จะเป็นยังไงนะครับผมตู้ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผมนะหนึ่งบาร์สองบาร์ที่ฮิปฮอปเขา feat กัน แปด บาร์ feat กัน สิบหก บาร์บาร์คืออะไรนะครับผมบาร์ก็คือห้องนะครับผมนะผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมนะอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียก หนึ่ง บาร์ ห้า หก เจ็ด แปด เรียก สอง บาร์แล้วก็นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ สาม บาร์โอเค มาลองยกตัวอย่างดูอีกตอนแรปเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ฉันรักเธอแบบมากมากหนึ่งบาร์ ตอนนี้ฉันรักเธอแบบซ้ำซากสองบาร์ แต่ว่าตอนนี้ฉันรักเธอแบบมากมากสามบาร์ ประมาณนี้นะครับผมนะ
สวัสดีครับ
คุณจะเขียนแปดบาร์นี้ทันไหมครับผมยี่สิบนาทีนี้
ถือว่าทันครับ
พูดถึงเรื่องอะไรครับ
ผมพูดถึงเรื่องเพื่อน
ลองละลองเดี๋ยวเราไปลองฟังในช่วงที่คุณเขียนเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมนะแต่ผมมาตามข่าวเรื่อยๆโอเคไหมฮะ
ๆโอเคครับผม
สวัสดีครับคุณแสกโซไฮครับ
นี่ครับ
วันนี้คุณจะเขียนแปดบาร์ในสไตล์ไหนครับ
สไตล์ตัวเองครับผม สไตล์ตัวเอง
ในสไตล์ตัวเองนะครับผมนะ
ที่เคยแรปครับ
และคุณพูดถึงเรื่องอะไรครับ
พูดถึงเรื่องมั่วซั่วไปหมดครับผม พูดถึงอารมณ์
โอเคคุณจะเริ่มเขียนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ
จัดกันไป let's go ยี่สิบ นาที
ยี่สิบนาทีนะครับผมนะ
ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
โอเคแปดบาร์สองศูนย์
จะเป็นอะไรดูกีตาร์วู้
สวัสดีครับคุณยังวู
สวัสดีครับ
วันนี้แปดบาร์ยี่สิบนาทีคุณไหวไหมครับ
ผมเสร็จตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้ว
ขิงเพื่อนจัดนะครับผม
คือผมก็ไม่ได้แรปมานานนะ คือคนที่แบบแรปมาพร้อมผมอะไรเงี้ย ถ้าให้วัดก็ผมก็เอาอยู่หมดอะแต่ว่า แต่ว่าผมเป็นคนเป็นคนมีสัมมาคารวะนะ แต่ว่าห้านาทีผมก็เสร็จแล้ว
คุณพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ถึงช่วงหนึ่งในชีวิตของผมครับครับ แต่รามรามผมไม่คมไม่คมหรอกแต่ผมปากดี
โอเค
ทำตัวให้หน้าหมันไส้ไปงั้นแหละ
อีกยี่สิบนาทีพบกันเดี๋ยวผมมาสำรวจเรื่อยๆให้คุณเขียนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
โอเคภาษาปากอ่ะ ตอนนี้เขียนไปได้ถึงไหนฮะ เขียน
ผมเขียนไปเสร็จแล้วนะตั้งแต่ห้านาทีแรก
เย้เค
พูดจริง ตอนผมรบกวนเพื่อนๆช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
ผมพูดถึงเรื่องอตอนที่โดนทำร้ายอะไรประมาณนี้ทางร้ายทางจิตใจทาง
อ๋อช่วงชีวิตแค่โดนทำร้ายฮะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้
พอไม่พอผมไม่อยากรู้ละ คุณเซิร์ฟเซิร์ฟให้ผมดูสักสองบาทได้ไหม
ได้ คิดว่าทำร้ายกันทำไม
พอแล้วครับ
โอ้ยังไม่ได้เซิร์ฟเลยโอเคเดี๋ยวเราผมเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามามาดูกันนะ
พอแล้วเอาแค่นี้พอ โอเคครับครับโอเค
spoil กันแล้วกันปุ๊บคุณได้กี่บาร์แล้วครับ
ผมได้สี่บาร์แล้วครับผม
ฮะ
ผมได้สี่บาร์แล้วครับ
สี่บาร์แล้วนะครับผมเนี่ย
ใช่
เหลืออีกสี่บาร์นะครับ โอเค ขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไปอีกสิบนาทีเองนะครับผมนะ สู้ๆ จุ๊บๆยังโง่คุณเขียนไปกี่บาร์แล้ว
What? ผมเขียนไปแปดแล้วเสร็จแล้วครับ
โอ้โห เสร็จแล้วหน่อย spoil นิดๆสักสองบาร์
ฮอ ฮอฮอจากบักคำผ่านต้องรับเป็นบททหารอ้อพอ
โอเค แซ็กซ์ครับ ตอนนี้ได้กี่บาร์แล้วครับ
สี่บาร์ครับ
ลองแรปให้ฟังหน่อยได้ไหมสักนิดสองบาร์ก็ได้
โอ้โห มึงอย่าไปใส่ใจกับปัญหาแค่ไรขนปลดปลงแล้วปล่อยใจไปเฮียไม่ได้ปะ
โอเคโอเคโอเคให้คุณเขียนก่อนแล้วกัน
มันยังไม่ซ้อมเนาะมันต้องแบบเขียนเสร็จแล้วก็ซ้อม
โอเคโอเคโอเคได้เดี๋ยวรอโอเค คุณบีดคุณไปกี่บาร์แล้วครับ
ผมว่าสามบาร์
สามบาร์เซิร์ฟเซิร์ฟสักบาร์เดียวให้ฟังสักสองบาร์ได้ไหมลองหน่อยลองหน่อย two three
อ่า พวกกูเต้นก่อนโตนยืนริมริมพุ้ย
โลคุณศักดิ์สหาย
ครับ
คุณเขียนครบแปดบาร์แล้วใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งเข้าแปดบาร์ครับลงมาใส่กันที่นี่
โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเข้าไปฟังกันนะครับผมนะ
จัดไปดูกิตเตอร์เราเจอกัน
ครับผมเสร็จแล้ว
บีดคุณเขียนเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเราไปฟังตอนแรปกันเลยดีกว่า
ใช่
ครบยี่สิบนาทีพอดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันยังวู
อืม
คุณเขียนเสร็จยังครับ
เสร็จตั้งนานแล้วครับ
โอเค
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เสร็จตลอดพร้อมแล้ว
คนคนนี้เสร็จไปคนนี้เสร็จไป
โอเคเสร็จไวแตกไว
เออนี่ครับเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเขียนยี่สิบนาที
คุณเขียนสองนาที
อ่าแต่ผมเขียนเขียนประมาณห้านาทีครับผมแล้วก็เขียนเสร็จแล้วด้วยไปรอฟังแบบรวมๆกันเลยดีกว่า
ชโอจะแท็บกูได้หมดอ๋อเยอะขออนุญาตจดอ๋ออ๋อตะเกียกตะกายวายวนอยู่บนสนามนึกถึงคำบทกวีที่หลายคนจะกล่าวจะขานมันมีบางเส้นทางที่ไม่ได้เลือกที่ไม่ได้สารแต่เพื่อความอยู่รอดของตัวสัตว์ที่อยากอาหารอ๋อจากบักคำผานต้องรับบทเป็นทหารด้วยความไม่ได้ตั้งใจต้องกลายเป็นทาสผู้น่าสงสารต้องจากบ้านมากลายเป็นนายบำเรอให้ท่านสมสาต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างแด่ภาษีและรับใช้หมาอ๋อ
จึงอย่าไปใส่ใจกับปัญหาแค่ไรขนปลดปลงแล้วปล่อยใจเหมือนกับใบไม้ในไพรสนเพลิดเพลินกับความสวัยแล้วทำไมใจถึงเสียงงนบังเอิญว่ากูจะไหลเหมือนตอนเรียนไทยกูอยู่ประถมความคิดยังขัดสนกับทุกเรื่องอยู่เรื่อยมาแต่ก่อนที่หมักหมมดังกับสายลมที่เชื่องตาไม่มีใครให้สรรเสริญกูยกไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มา
อ่าอ่าอ่าก็พวกกูเต้นก่อนโตนยืนริมเส้นก็ใช้เส้นก่อนโยนอ่ามันไม่มีเอ็นในบ่อโคลนกูเห็นแต่ปลาเป็นๆที่โยนเล่นในบ่อแล้วเพื่อนก็ตะโกนนายไม่ได้อารมณ์นะถูกเกตเตอร์เราก็ยังมีเพื่อนที่แบบนายจะ survivor อ่ามีเรื่องให้ต้องหายเราก็หายเกอร์
อ๋อฮอเยอะอ๋อตะเกียกตะกายวายวนอยู่บนสนามนึกถึงคำบทกวีที่หลายคนจะกล่าวจะขานมันมีบางเส้นทางที่ไม่ได้เลือกที่ไม่ได้สารแต่เพื่อความอยู่รอดของตัวสัตว์ที่อยากอาหารอ๋อจากบักคำผานต้องรับบทเป็นทหารด้วยความไม่ได้ตั้งใจต้องกลายเป็นทาสผู้น่าสงสารต้องจากบ้านมากลายเป็นนายบำเรอให้ท่านสมสาต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างเด็กภาษีและรับใช้หมา motherfucker
มองโลกในแง่ร้ายมาตลอดพวกซ้ำซ้อนพวกกระจอกแทรกทำดีแล้วกระชอกเอ้ย นิมิตร้ายเป็นกระบอก มีทั้งมีดมีทั้งหอกแทงเข้ามาแล้วเลือดกระชอกเอ้ยก็พูดคนมันพลิกแพลงกันทุกรอบด้านทำร้ายเป็นประจำมันดังผิวหนังที่มันจะแง่งกรานเอ้ยต้องพุ่งทะยานมองรอบๆข้างมีใครเคยเดินเคียงแล้วแบ่งพระเคียงให้คนรอบๆด้าน
จงอย่าไปใส่ใจกับปัญหาแค่ไรขนปลดปลงแล้วปล่อยใจให้เหมือนใบไม้ในไพรสนเพลิดเพลินกับความสวัยแล้วทำไมใจถึงชงนบังเอิญว่ากูจะไหลเหมือนตอนเรียนไทยกูอยู่ประถมความคิดยังขัดสนกับทุกเรื่องอยู่เรื่อยมาแต่ก่อนที่หมักหมมดังกับสายลมที่เชื่องตามีคนให้สรรเสริญกูเลยยกเอาเพื่อนมาสรุปในบทบาทตอนฉากสุดท้ายก็เพื่อลา motherfucker
แล้วเพื่อนก็ตะโกนนายไม่ได้ alone นะ together เราก็ยังมีเพื่อนที่อยู่กับนายแบบ survivor มีเรื่องให้ต้องหายไอเราก็หายเกอร์ถ้าอยู่กับพักกับพ้องแมวาละบองฮอตยังกับ fire พวกกูเต้นก่อนโตน ยืนริมเส้นกูใช้ sense ก่อนโยน มันไม่มีเอ็นในบ่อโคลนกูเห็นแต่ปลาเป็นๆที่โลดแล่นในบ่อโคลนยี่